มาเปิดประเด็นค่ะกับเรื่องราวของหนุ่มระยองที่โพสต์สุดจาบจ้วงค่ะพอถูกจับได้สำนึกขอพระราชทานอภัยโทษอ้างเป็นโรคซึมเศร้าค่ะจากสถานการณ์การชุมนุมของม็อบที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะเรียกว่ากลุ่มราษฎรปลดแอกหรือกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ตามจะเห็นว่ามีการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันเรื่อยมาค่ะกระทั่งนำมาซึ่งการแสดงออกของคนบางคนค่ะที่จาบจ้วงผ่านโซเชียลด้วยทั้งนี้ค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาทางด้านของ Facebook ภาคีประชาชนปกป้องสถาบันก็ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพค่ะถึงเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งค่ะได้ใช้โซเชียลค่ะในการก้าวล่วงสถาบันก่อนที่จะมีการดำเนินการต่อมาว่าเยี่ยมจัดไปปฏิบัติการดัดสันดานคนจาบจ้วงหมิ่นสถาบันภารกิจที่หนึ่งนักรบองค์ดำสองคาบสมุทรยุทธการผีเสื้อสมุทรตามที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์หมิ่นสถาบันจนสร้างความไม่สบายใจแก่คนรักสถาบันและกลุ่มนักรบองค์ดำเป็นอย่างมาก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุเมธตระกูลวุ่นหนูหัวหน้ากลุ่มนักรบองค์ดำและนายรักวิทย์ยินดีหัวหน้ากลุ่มนักรบศรีวิชัยจันทบุรีองค์ดำบูรพาภักดีพร้อมทีมงานนักรบศรีวิชัยสองคาบสมุทรได้ลงพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเพื่อยื่นหนังสือต่อผู้นำชุมชนให้ดำเนินการทางสังคมต่อผู้ใช้ Facebook ดังกล่าวทั้งนี้ได้รับการประสานงานจากผู้นำชุมชนนำตัวในตั้มนามสมมุติมาพบกับทีมงานและได้สอบถามถึงสาเหตุที่กระทำการมิบังควรเช่นนั้นซึ่งความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากได้พูดคุยชี้แจงและทำความเข้าใจกับนายตั้มยอมรับว่าเป็นผู้กระทำการดังกล่าวจริงและขอยอมรับผิดทั้งหมดพร้อมทั้งเต็มใจทำพิธีขอขมาขอพระราชทานอภัยโทษต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนายตั้มให้คำมั่นสัญญาว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีไม่กระทำการใดๆที่เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอีกอันหนึ่งนายตั้มอ้างว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าจึงมีพฤติกรรมเช่นนั้นอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการดำเนินการค่ะโดยข้อสงสัยที่ว่าทำไมไม่ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจับกุมตามคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำให้ทางด้านของ Facebook ค่ะภาคีประชาชนปกป้องสถาบันได้มาตอบคอมเมนต์ชี้แจงว่าเพิ่มเติมจากในเม้นเพจว่าโพสต์นี้ต้นเหตุที่ทำให้เราต้องลงพื้นที่และคำอธิบายเพิ่มเติมมีคนถามมาว่าทำไมถึงไม่แจ้งความแอดมินเพจนักรบองค์ดำได้ตอบว่าการใช้กฎหมายจัดการไม่ยากแต่การทำความเข้าใจเรื่องสถาบันยากกว่ายิ่งนักเราคนไทยด้วยกันจะทำร้ายกันเพื่ออะไร เมื่อพูดกันดีๆได้ และการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เพื่อกระตุ้นเตือนให้คนทำผิดกฎหมายได้รู้สำนึก จะได้ไม่กระทำผิดซ้ำอีก เราไม่ใช่ผู้พิพากษา เราเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดากลุ่มหนึ่ง ที่เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ในเมื่อมีโอกาสพูดคุยทำความเข้าใจกันได้ ก็ควรทำไม่ใช่หรอ